ดีค่ะวัน
ค่ะพบกับ วันนี้ก็มานานนะคะพบกับสามสาวแก๊งตัวป่วน
ตอนนี้เราก็จะไปเก็บมัลเบอรี่กันนะคะ
ไป
อยู่นามีนะคะ แต่ว่า เดินไปไม่กี่ก้าวก็จะถึงแล้ว มีหลายต้นมากเลยนะคะ
ต้นเดียวหลายต้นบ้าสิ
ว้า วทุกคนคะมาแล้วก็เจอเลยค่ะ มาแล้วก็เจอเลย อู้ตัวสีแดงนี่หวานนะคะเนี่ย หวานนะคะเนี่ย นี่ฉันชอบค่ะ เรามาเก็บกันนะคะ แล้วไม่ต้องล้างก็ได้นะคะ อร่อยอยู่แล้ว พวกเราจะเก็บนะคะ ว้าว โอ้ยโอ้ย พ่อมันเก็บไม่ได้ตัวเนี้ย พ่อดูสิ น่ากินทั้งนั้นเลย
พ่อนี่เป็นพวงเลย
ฮะโอ้ยเรียบเลย เรียบเร่งกูชาลา กินไม่ได้นะตัวสีชมพูอ่ะ อุ๊ยแล้วก็เก็บได้แล้วนะคะอุ๊ยตัวนี้ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา บ่เอาบ่เอาบ่เอา ว้าวตรงนี้ก็มีนะคะ ดูนี่ค่ะ ลูก อย่างนี้เลย แล้ว เราจะเก็บตรงไหนอีกล่ะคะ ดูสิคะเต็มต้นเลยค่ะหน้าร้อนมันอาจจะออกนะคะเนี่ย พ่อไปเก็บตรงนู้นให้หน่อย นั่นน่ะพ่อตรงนั้นน่ะ ตรงนั้น เก็บให้หน่อย เพราะว่าไปเก็บ ให้หน่อยอู้ตัวนี้แหละ ยะ แล้วเราก็ออกไปได้เลยนะคะ ทุกคนได้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะได้เท่านี้
ได้2 ลูก แล้วก็เด็ดไปอีกนะ
ผมได้เยอะกว่าคุณแล้วค่ะ โอ๊ยฉันจะหาตรงไหนดีเนี่ย
ไม่รู้จะขี้แตกหรือเปล่า <laughs> วันนี้
โอ้ my god ไม่นะตัวนั้นพ่อ
พี่เอาเอง
เอาให้หนูหน่อยหนูเป็นคนเจอก่อน
ไม่
ว้า ปึ๊ก
แล้วออกไปเอาข้างนอกมันจะมีลูกตัวสุกอยู่ปะ
บาย
เว้ย เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้น
อร่อย
พ่อเอาให้หน่อยไม่ถึง เอาให้หน่อย
เปรี้ยว
ป๊าปี้
ก็ลอง
ป๊าปี้ดู
เปรี้ยวถึงสมองเลยพี่แกม เก็บต่อ
ไม่รอแล้วนะ
เปรี้ยวมาก กินไปละลูกนึง อุ้ย ลูกนี้ไม่เอา นั่น
ไม่ได้เอาตะกร้า
ใช้มือนี่แหละ
ไปตามพ่อ เราจะไปเจอควายกันนะคะ <laughs> แล้วควายก็จะชนเรานะคะ
ชนพี่แกม ชนหนูใส่ชุดสีแดง ไป เร็วๆควาย ควายมันจะวิ่งตาม
เราต้องหันไปดูด้วยนะว่าควายมาหรือเปล่า
แล้วก็ช่วยหนูด้วย
ทำไม ดีนะที่พี่ใส่ขายาวแบบขาสั้น
มัน ฉันมาหาเธอแล้วมัน เนี่ยค่ะ ก็ต้นเดิมนะคะแต่ว่าเฮ้ยหนูหาเจอก่อน
นี่ไงลูกนี้นะ
ฮะ
โอ้
เฮ้ยไม่แกมอ่ะ แก้วหนูอ่ะ เนี่ยตรงนี้ ยัง โอ้ หนู เก็บตัวนั้นให้หน่อย ให้หนูหน่อยหนูไม่เคยหาเจอ1 2 3 4 5 6 6
1 2 3 4 5 6 7
พี่แกมตัวสีชมพูมันกินไม่ได้
กินได้
ไม่ได้มันจะ
วันนี้เราก็เก็บเสร็จแล้วนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยบ๊ายบาย